แล้วผมก็แอบชอบเขาด้วยชิงโทรศัพท์มือถือของเด็กนักเรียนครับ
เห็น
หยุดหยุดหยุดนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง ชื่ออะไร ชื่ออะไร
วีรยุทธ์ครับ
อ่ะชื่อเล่น
เพชรครับ
อ่ะไขว้หลังนั่งยองๆนั่งยอง
ครับผมครับ
หมายศาลอาญาธนบุรีนะ
ครับผม
ลงวันที่25พฤษภานะ
ครับครับครับ
2566นะ นายวีรยุทธ์หรือเอสนะ กระทำความผิดเกี่ยวกับคดีเพศนะ อันนี้เป็นหมายศาลนะ แล้วมือน้องเขาโดนอะไรเป็น
ลื่นลมมาเมื่อวาน
ทำอะไรน้องเขา
เด็กเล่าให้ฟังหมดแล้ว
ครับ
เองร่วมประเวณีใส่ถุงไหม
ไม่ครับ
แล้วถ้าท้องมาทำไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทำไมอ่ะยังไงเขาก็มีศักดิ์เป็น ลูกเลี้ยงเราอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกว่าความรักนะ พ่อกับลูกแม้จะเป็นลูกเลี้ยงเนี่ยเราสามารถดูแล
ครับ
ในฐานะพ่อเนี่ยไม่ผิด
ครับ
แต่เนี่ยมันไม่ใช่ฐานะพ่อ เองไปยัดเยียดตาบาปให้เด็กเนี่ยทำไม
คิดเท่าไม่ถึงการครับ
ยังไงอ่ะ
แล้วผมก็แอบชอบเขาด้วยครับ
เห็นบอกว่าแอบชอบลูกอายุ12เนี่ยนะ
ตอนนั้นครับแล้วก็แบบเราคุยเล่นกันด้วยครับ แหย่เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นเองไปทำอวัยวะไปทำอะไรมา
ผ่ามาครับ
ผ่ามา
ครับ
ไปทำตกแต่งอวัยวะทำเด็กไม่ฉีกเหรอ
ไม่เข้าครับเพราะไม่เข้าครับเพราะว่าน้องเขาจะบอกว่าเจ็บเจ็บผมก็หยุดทำครับ
ฮะ
เขาจะพูดอย่างนี้ตลอด เพราะผมไม่เคยแบบว่าเจ็บปุ๊บผมดันดันไม่ครับ
เองรัก เด็กไหม คนนี้รักจริงไหม
จริงครับ
ฮะ
รักครับ
รักขนาดไหน
ผมว่ารักเขามากครับ
แล้วเมียเองอะ
ในผมที่ว่าผมเป็นแบบนี้ก็เพราะเขาด้วยครับส่วนหนึ่ง
ไม่ใช่เองยังรักเมียเองอยู่ไหม
ตอนนี้ครับ ตอนนี้คือ
เองรักรู้ไหม
ไม่แล้วครับ
แล้วไม่คิดหรอกว่าเด็กถ้าเองรักเนี่ยต้องปล่อยเขาไปเรียนหนังสือ
ครับ
ไม่ใช่อ่ะมาทำย่ำยีเขา
ครับ
แล้วถ้ามีลูกไปเป็นยังไงหมดอนาคตไหม
หมดครับ
มันใช่ความรักไหม
ไม่ใช่ครับ
แล้ว ข้อหามีทั้งภาคทั้งอนาจารไปไม่หมดเลย
ครับ ถูกจับ รวมศาลเด็กด้วยก็13ครั้งครับ
ข้อหาอะไรบ้างไล่มา
เสพครับเส
เสพอะไร
พยาบ้าครับ
ตอนอายุเท่าไหร่
13 14ครับท่าน แล้วก็มี
อะไรอีก
ครอบครอง
ครอบครองอะไร
ยาบ้าก่อนครับแล้วก็มาครอบครองไอซ์ แล้วก็เสพ อีกครับ แล้วก็มา ร่วมกันชิงทรัพย์
ร่วมกันชิงทรัพย์ที่ไหน
ของศาลเด็กครับ
ที่ไหนล่ะ โรงพัก
ของสน.บางกอกใหญ่ครับ
ชิงอะไร
ชิงโทรศัพท์มือถือของเด็กนักเรียนครับ
ของเด็กนักเรียนทำร้ายเขาไหม
ใช่ ไม่ครับ
ใช้อาวุธไหม
ไม่ครับ
แล้วอะไรอีก
แล้วก็มา ลักทรัพย์ ครับ ลักทรัพย์ยามวิกาล แล้วก็ ร่วมกันวิ่งราวทรัพย์ โดยพาหนะอะไร ครับ
อะไรอีก
แล้วก็พรากผู้เยาว์
พรากผู้เยาว์
ครับขับเสพ
ขับเสพ พรากผู้เยาว์นี่พรากใคร
เด็กครับเด็กอายุ13ครับ
ฮะ อายุ13
ครับ
พรากไปเพื่อการอนาจาร
ครับ
มีอะไรอีก
แล้วก็ครอบครองครับ
ครอบครองล่าสุดโดนข้อหาอะไรเห็นบอกเองยังใส่กำไรอยู่เลยนี่ไปไหนอะกำไร
ครับ ถอดไปแล้วครับ
มึงถอดเองเหรอหรือเจ้าหน้าที่ถอดให้
ครับ ถอดเองครับ
อ้าวเขาห้ามถอดมึงถอดทำไม
ตอนนั้นผมจะตัดสินครับท่านแล้วผมยังไม่พร้อมที่จะติดครับผมเพราะผมเป็นห่วงลูกคนเล็ก
ก็ว่าไปข้อหาอะไร
อนาจารครับ
ฝากบอกอะไรให้ ครอบครัวผู้ปกครองเด็กเขา
ผมก็อยากขอโทษแม่กับยายเขาครับ
ยังไง
ที่ผมทำกับลูกเขาทำกับหลานเขาแบบนี้ครับ ทำให้เด็ก เป็นปมด้อยเป็นตาบาปครับ ผมขอโทษด้วยครับ เยี่ยมครับ
แล้วทำเด็กคนอื่นอีกไหมไปหลอกคนอื่นอีกไหม
ไม่ แล้วครับ
คุยกับผู้หญิงคนอื่นผ่านโซเชียลอีกไหม
ไม่แล้วครับ
จะเอาหน้าเองขึ้น สื่อกล้าไหม
กล้าครับ
ถ้ามีอ่ะ
เพราะผมรับปากว่าต่อจากนี้จะไม่มีครับ ถ้าครับ
เนี่ยถ้าเอาขึ้นแล้วมันมีอ่ะมีคนมาชี้ว่า เองจีบกระนำอนาจารเขาข่มขืนเขาอีกอ่ะ
ท่านเพิ่มข้อหาผมได้เลยครับ
มีไหม
ถ้ามีคนมาชี้นะครับ ผมกล้ารับประกัน
เรามาเดิมพันกันนะ
ครับ
อย่าทำอีก
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ